เพื่อนๆรู้ไหมว่า มีแฟ้มลับของมูลนิธิ SCP กล่าวถึงสิ่งมีชีวิตที่แทบไม่มีใครอยากพบเจอ มันคือปรสิตที่สามารถแทรกซึมและแทนที่ร่างกายมนุษย์ทั้งร่าง SCP-150 ปรสิตครอบงำร่างกาย หากเพื่อนๆพร้อมจะรับฟังเรื่องราวของโลก SCP กันแล้วนะคะ อย่าลืมเคาะหน้าจอ2ที่ ถ้าอย่างนั้นก็วันนี้ดูวิจะเล่าให้ฟังค่ะ SCP-150 นะคะ มีลักษณะคล้ายเชื้อราและสิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก มันเข้าสู่ร่างกายผ่านบาดแผลหรือการสัมผัสโดยตรง เมื่อเข้าสู่ร่างกายนะคะ มันแพร่กระจายผ่านกระแสเลือด เหมือนเถาวัลย์สีดำที่ค่อยๆ ครอบงำเส้นเลือดและอวัยวะ ผู้ติดเชื้อนะคะจะเริ่มอ่อนเพลีย และเกิดอาการคลื่นไส้ ดวงตาเริ่มเปลี่ยนเป็นสีขุ่นมัว ไม่กี่วันถัดมานะคะ กล้ามเนื้อและผิวหนังจะถูกแทนที่ด้วยเส้นใยของ SCP-150 จนร่างกายไม่ต่างจากเปลือกที่ถูกสิ่งอื่นควบคุม เหยื่อที่ถูกครอบงำทั้งหมดนะคะ จะยังคงเคลื่อนไหวได้ แต่ไม่มีสัญญาณของจิตสำนึกดั้งเดิมหลงเหลืออยู่ สิ่งที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าคือ ปรสิตจะสืบพันธุ์ต่อไปในร่างเหยื่อ และพร้อมแพร่สู่คนอื่นๆ ผ่านการสัมผัสเพียงเล็กน้อย นั่นคือเหตุผลที่ SCP-150 ถูกจัดให้อยู่ในการกักกันอย่างเข้มงวดที่สุด เพราะหากมันหลุดออกมาเพียงครั้งเดียว โลกอาจไม่ใช่ของมนุษย์อีกต่อไป